ทีนี้มาดูไฮไลท์กันเลยนะฮะจากทางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยแต่ว่าจริงๆเนี่ยมีอัปเดตล่าสุดมากว่านี้อีกนะแต่ว่าอันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์ตั้งแต่หลังประชุมสสพรรค
ครับ
แล้วก็บอกว่ากำลังจะนำเข้าสู่กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยต่อไป
ครับ
ตอนแรกที่คุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยออกมาให้สัมภาษณ์พูดชัดเจนนะครับว่าเราประชุมกันแล้วในบรรดาสสพรรคเพื่อไทย เราไม่สะดวกใจร่วมงานกับคนที่ไม่มาโหวตนายกรัฐมนตรีนะฮะ แล้วก็พูดไปถึงว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วนี่ว่าใครอยู่เบื้องหลังคดีถอดถอนนายกเศรษฐาทวีสินซึ่งเรื่องสุดท้ายก็ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญและทำให้คุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งเพราะฉะนั้นมติในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยก็คือจะเสนอกรรมการบริหารให้ขับพลังประชารัฐออกจากการร่วมรัฐบาลฟังตรงนี้ก่อนครับ
สสหลายๆท่านนะครับก็มีความไม่สบายใจถึง พฤติกรรม ของ พรรคร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าพรรคร่วมนะครับที่ ตั้งแต่ตั้งรัฐบาลท่านเศรษฐาแล้วนะครับก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ ไม่ได้มาร่วมโหวตนะครับ ประกอบกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่สื่อมวลชนก็ทราบดีอยู่ว่า ในเรื่องของการยื่นถอดถอนอะไรต่างๆของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก็ ผู้อยู่เบื้องหลังก็ เป็นที่ทราบกันดีนะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่สเป็นสิ่งที่สส พรรคเพื่อไทยสะท้อนออกมาในที่ประชุมนะครับ
โอ้โหวันนี้เรียกว่าหลายช็อตของคุณสรวงศ์ชัดยิ่งกว่าชัด
ครับ
แทบไม่ต้องตีความอะไรเลยนะครับแสดงจุดยืนในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยวันนี้คุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคแถลงหลังการประชุมเลยนะฮะบอกพูดคุยกันแล้วสสหลายคนไม่สบายใจถึงพฤติกรรมนะครับโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลตั้งแต่มีประเด็นเรื่องคุณเศรษฐาทวีสินนะครับตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มาโหวตคุณเศรษฐาด้วย
อืม
ประกอบกับหลายสิ่งหลายอย่างการยื่นถอดถอนนายกเศรษฐา คนที่อยู่เบื้องหลังทุกคนก็ทราบกันดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสิ่งที่สสพรรคเพื่อไทยสะท้อนออกมาในที่ประชุมส่วนจะดำเนินกิจกรรมทางนิติบัญญัติต่อไปทางพรรคก็เลยมีมติให้คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยรวบรวมเสียงสมาชิกให้มากที่สุดที่จะทำได้เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับรัฐบาลอันนี้ก็ไฮไลท์อีกท่อนหนึ่งนะคุณผู้ชมครับก็คือบอกว่าใช้คำว่าพยายามจะรวบรวมเสียงสมาชิกในสภาก็คือเสียงสสให้ได้มากที่สุดเพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับรัฐบาลชุดนี้ ผู้สื่อข่าวถามต่อว่า ตกลงแปลว่าพลังประชารัฐจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลแล้วใช่หรือไม่เน้นย้ำเข้าไปเลยคุณสรวงศ์บอกว่าก็สุดท้ายเดี๋ยวรอดูให้เป็นที่มติของ ให้เป็นมติของที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเดี๋ยวจะชัดเจนมากขึ้นส่วนเราจะร่วมกับใครไม่ร่วมกับใครใช้คำว่าไม่มีกฎหมายห้ามฮะ
อืม
เพราะว่าหลายคนมองเรื่องข้อกฎหมายและเห็นทางพลังประชารัฐเขาก็เหมือนพยายามจะหยิบยกกฎหมายมาสู้ใช่ไหม วันนี้คุณสรวงศ์บอกว่าเราจะร่วมกับใครไม่ร่วมกับใครไม่ได้มีกฎหมายห้ามไม่ได้มีข้อกฎหมายห้ามอะไรแต่เราอยู่ด้วยกันต้องมีความสุขกันทั้งสองฝ่ายเมื่อถามต่อว่าแปลว่าหลังจากนี้จะมีการเทียบเชิญส่วนอื่นๆโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยหรือไม่ คุณสรวงศ์ใช้คำว่าไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคประชาธิปัตย์อย่างเดียวในฐานะเลขาธิการพรรค เราก็ต้องหาเสียงในสภามาให้มากที่สุดอยู่แล้วเพื่อเสถียรภาพของรัฐบาลฟังอีกช่วงหนึ่งครับ
ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นประชาธิปัตย์อย่างเดียวนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับ ในฐานะเลขาธิการพรรคก็ต้องหาเสียงในสภาให้มากที่สุดเพื่อเสถียรภาพของรัฐบาล ก็ก็ก็จะมีพรรคเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็พรรค เสียงสองเสียงก็ยังมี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 เขาเรียกว่าอะไร มีส่วนทำให้รัฐบาลมีความเข้มแข็งมากขึ้นครับ
อ่าก็บอกเป็นไปได้หมดไม่จำเป็นต้องหมายถึงประชาธิปัตย์อย่างเดียว
ครับ
นักข่าวก็เลยถามต่ออ่ะอย่างนี้อย่างไทยสร้างไทยหกเสียงอย่างเงี้ยที่โหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยใช่ไหมใช่หรือไม่ คุณสรวงศ์บอกก็เป็นไปได้ฮะก็ในเมื่อลงความเห็นให้นายกของเพื่อไทยแบบนี้เป็นรัฐบาลก็มีความคิดที่ตรงกันนี่ก็อาจจะทำงานร่วมกันได้ เมื่อถามต่อว่าอ้าวแล้วกลุ่มของผู้กองธรรมนัสล่ะพรรคจะพิจารณาอย่างไร คุณสรวงศ์ตอบประเด็นนี้ฮะบอกว่าสสมีเอกสิทธิ์ในการทำงานพรรคเพื่อไทยก็คงเชื้อเชิญกันฮะ แต่ท่านใดสะดวกท่านใดไม่สะดวกก็เป็นเรื่องของบุคคล และจะติดต่อทาบทามถ้าสะดวกใจก็มาถ้าไม่สะดวกใจก็แยกกันเดินฮะโอ้นี่ตอบชัดเจนฮะก็เดี๋ยวทาบทามแล้วแล้วแต่ว่าเขามาไม่มาเมื่อถามต่อว่าแล้วถ้ากลุ่มสสของร้อยเอกธรรมนัสเขาพร้อมจะมาร่วมรัฐบาลเนี่ยก็แปลว่าจะมีตำแหน่งรัฐมนตรีให้ด้วยหรือเปล่าคุณสรวงศ์บอกอันนี้เป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีฮะ ส่วนจะมีมติเรื่องพรรคพลังประชารัฐเมื่อไหร่อ่ะล่าสุดมีมาแล้วใช่ไหม
ครับอันนี้คือให้สัมภาษณ์หลังประชุมสสพรรค
อืม อืม
แต่ว่าล่าสุดหลังจากประชุมกรรมการบริหารพรรคคุณสรวงศ์เทียนทองออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งครับ
ครับ
บอกที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคมีมติ ไม่ร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐครับ
อืม
ท่านใช้คำว่าไม่สามารถที่จะร่วมงานกับพลังประชารัฐได้ ส่วนจะไปทาบทามการเมืองกลุ่มไหนเข้ามาก็เป็นขั้นตอนต่อไป เพราะถามว่า เฉพาะเจาะจงไปเลยกลุ่มร้อยเอกธรรมนัส
อืม
จะไปเทียบเชิญยังไง คุณสรวงศ์บอกว่าก็ต้องพูดคุยกัน ถามต่อว่ากลุ่มนี้จะเข้ามาร่วมรัฐบาลใช่หรือไม่ ย้ำว่าก็น่าจะมีการพูดคุยกันแต่เวลาที่ผ่านมาให้ความร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด
อ่า
นี่
คล้ายๆคุณทักษิณเปรยมาวันก่อน
ครับ และก็ พอถามไปถึงประชาธิปัตย์กันบ้าง ว่าแล้วประชาธิปัตย์ล่ะคุณสรวงศ์บอกว่าก็น่าจะต้องพูดคุยอย่างที่บอกเป็นหน้าที่ของพวกเราในการที่จะหาเสียงในสภาให้มากที่สุดเพื่อเสถียรภาพของรัฐบาล
อืม
พอถามว่าที่บอกว่าจะเดินหน้าให้เร็วที่สุดเนี่ยหมายถึงพรุ่งนี้เลยไหม คุณสรวงศ์บอกเริ่มได้ทันทีเลยฮะ
อืม
ก็คงจะเร็วๆนี้นะครับในการที่จะเสนอ ทำทำหนังสืออย่างที่ท่านท่านหัวหน้าประชาธิปัตย์บอกว่าต้องมีการเชื้อเชิญอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ทางประชาธิปัตย์เองเขาคงจะมีการ เอาเรื่องนี้เข้าสู่กรรมการบริหารพรรคของเขาครับก็ต้องต้องเชิญทุกกลุ่มที่ที่เราเห็นว่าสามารถที่จะร่วมงานกันได้ครับได้มีการเอา ข้อห่วงใยแล้วก็ความไม่สบายใจของสสพรรคเพื่อไทยเข้าที่ประชุมนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ มีความเห็นว่าเรา ไม่สามารถที่จะร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐได้นะครับ
ส่วนจะจัดโควต้าให้กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสและพรรคพลังพรรคประชาธิปัตย์เลยหรือไม่ ก็บอกว่าต้องพูดคุยกันอย่างที่เรียนให้ทราบว่าอำนาจการแต่งตั้งรัฐมนตรีและเสนอชื่อขึ้นทูลเกล้าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี พอถามว่าได้พูดคุยภายในพรรคประชาธิปัตย์ หรือยัง นะครับคุณสรวงศ์บอกยังไม่ได้คุยแต่คงจะเร็วๆนี้ในการจะทำเสนอหนังสืออย่างที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้บอกไปว่าต้องมีการเชื้อเชิญอย่างเป็นทางการและทางประชาธิปัตย์คงจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคของเขา ซึ่งต้องเชิญทุกกลุ่มที่เราเห็นว่าสามารถจะร่วมงานกันได้ ส่วนเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติมาตรฐานจริยธรรม ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้คุยกับกรรมการบริหารเป็นอำนาจของนายก และก็บอกอีกว่าเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายในการที่จะรับมือเรื่องร้องเรียนต่างๆแต่ขอวิงวอนให้มีการทำงานเกิดขึ้นหากมีอะไรผิดค่อยไปร้องเรียนเพราะไม่งั้นประเทศเดินไม่ได้จริงๆขอโอกาสนี้วิงวอนผู้ที่เป็นนักร้องทั้งหลายขอโอกาสให้นายกรัฐมนตรีได้ทำงานให้รัฐบาลได้ทำงานเพราะประเทศต้องเดินต่อจริงๆไม่เช่นนั้นมันไปไม่ได้จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเวลาผ่านไปแต่ละวันคือความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศ ขอวิงวอนขอโอกาสในการทำงาน พอถามว่าเอาร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาเนี่ยเอ๊ะสุ่มเสี่ยงไหมอาจจะทำให้ครม.สะดุดอีกหรือเปล่า
อืม
ก็บอกว่าเรื่องจริยธรรมก็ตรวจสอบอยู่แต่เรื่องพรรคการเมืองขอไม่ก้าวล่วง
อืม
ตรงนี้สรุปอย่างนี้นะฮะเมื่อวานนี้พลังประชารัฐ นะก็พยายามเน้นย้ำ เรื่อง ข้อบังคับพรรคเราประชุมมาแล้วนะมติพรรคพลังประชารัฐเราเสนอตามนี้คุณต้องเอาเราเข้าไปร่วมด้วยนะเพราะเรามีมติมาแล้วเรายกมือให้คุณแล้ว นะแล้วก็จัดการแถลงข่าวร่วมกันแล้ว วันนี้เพื่อไทยออกมาบอกว่าไอ้ที่แถลงข่าวมันก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอด และที่สำคัญวันนี้ไอ้ล่าสุดเนี่ย เพื่อไทยก็ซัดพลังประชารัฐกลับด้วยมติพรรคเหมือนกัน คุณบอกมติพรรคคุณมีสี่คนใช่ไหม โอเคมติพรรคเราก็ไม่เอาคุณ ดังนั้นเนี่ย ยิ่งออกมาแบบเนี้ยยิ่งมีโอกาสสูงนะฮะที่อาจจะ ไม่เห็นรัฐมนตรีที่ เป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐเลย
อืม
แต่จะเป็นคนที่ใกล้ชิดของคนที่ เป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐ ในคาเดียวกันหรือไม่อันนี้ก็อีกเรื่อง
อ่า
อย่างเช่นคุณอัคราอย่างเงี้ย เป็นน้องคุณธรรมนัสแต่เจ้าตัวเขาไม่ได้อยู่พรรคไงฮะ
อ่า
ไม่ได้อยู่พลังประชารัฐนี่เขาอยู่เพื่อไทย
ใช่เพราะฉะนั้นจะเป็นโควต้าคนนอกหรือเป็นโควต้าเพื่อไทยหรือโควต้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอดู